แค่นี้ก็ไม่กันนี่ ของดีมงคลครับ สองอันครับ CT 208 จังหวัดไหน เออ มา ดีว่า
นี่ครับ
หนึ่งคลิป แล้วก็มันนึกว่ามัน อย่าทำมันปากไว้ดิ ได้ใครกับคนนั้น นึกไม่ออกเลย
มาพี่เที่ยวนะ แม่พี่ปิดบ่อยเกินนะพี่นะ
นานๆ ปิดครับ มา ปิดอ่ะ น้อยๆ แต่มันลงนัดเองอะไร ลืมบอกคนไม่เต็มเดียว ระยะมัด แค่เวลา
แรงมากเลย
โอเคนะ